อ่าสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ซุผู้ซุคนเนาะค่ะ ที่กำลังรอติดตามเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่เท่าใดก็วันที่
สองครับ
สองเนาะ
ครับผม
ค่ะ วันที่สองสิงหาเนาะค่ะ เป็นเดือนสิงหา กรกฎา แล้วก็สิงหาเนาะค่ะ ค่ะ เป็นพอดีเดือนเข้าพรรษาเนาะค่ะ เข้าพรรษามื้อวานนี้เนาะค่ะ ไปแห่เทียนนำกันเมื่อคืน
ครับผม
เมื่อคืนแม่ครูบ่ได้ไปจุดธูป
<chuckles>
<laughs> ลืมข่าว อย่าฟ้าวจุด เพราะว่ามื้อวานก็ด่วนเนาะค่ะ เพราะว่าก็พอดีไปหอปู่ตาก็ได้อันนั้นก็ผู้ลางคนก็ได้โชคอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ได้โชคนำคลังออมสินปู่
ครับ
ค่ะ คลังออมสินปู่สิบเจ็ดตรงเป๊ะเลย
ครับสิบเจ็ดตรงเป๊ะเลยครับ
<laughs> เออ นี่ล่ะ คันสิได้เพิ่นบ่ได้
ครับ
เป็นจั่งซี้ล่ะเนาะค่ะ คันอันบ่ได้เพิ่นพากันซื้อได้ดีดี <laughs> ค่ะ
แม่นอยู่ค่ะ บัดจั่งซี้บัด
ค่ะ คืองวดว่างหั้นก็ได้แหน่เนาะค่ะ แม่ครูก็ได้ โอ๊ย ได้ก็บ่สมดอกค่ะ เพราะว่าสิบเอ็ดบ่มักค่ะ รู้จักอยู่ เพราะว่าแม่ครูก็ไปจุดธูปไปพิธีงานเพิ่น อันนี้ก็ได้ นี่ล่ะค่ะเลขท้ายเจ็ดแปด สามเจ็ดแปดสาม
สามเจ็ดแปด
อิหยังก็วัน
สามแปดเจ็ดค่ะ
สามแปดเจ็ดเนาะ นี่ล่ะสามแปดเจ็ดมันสามเจ็ดแปดเนี่ยใส่ผิดใบตัวนี้
ของหนูก็มีใบหนึ่งสามเจ็ดแปด
อืม หน้าอืมเนี่ย
คุณลำไยแย้มสุราชรอดตายค่ะสันนะอาดีใจนำครับ
เนี่ยด้านหน้า ค่ะ
ได้สองไอ้แปด
เด้อ <chuckles>
อันนี้มันมันถึง
ครับ
สองหกแปดกับสาม
หน้าบ่วันเนี่ย
ครับ
แปด
สามเจ็ดแปดถึงสามแปดเจ็ดมันออก
สามแปดเจ็ดจ้ะแม่ครู
สองหกแปดกับสามเจ็ดแปดนะครับอ่า
อืม
นี่แม่ครู
ทั้งหน้า
สามแปดเจ็ดค่ะยิ้ม
ค่ะหน้าสามตัวหน้าแล้วก็ท้าย
ครับ ครับอ่าสามตัวหน้า
นี่สามแปด สามแปดเจ็ดถ่าย
ครับ
สามแปดเจ็ดเรื่องตกปู
สามตัวท้าย
ได้มาแล้วค่ะ นี่เด้อบัดนี้ย้านแม่นอยู่บัด <laughs> ได้มาบ่คันมาบ่ทันเลยได้แต่ท้ายเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ น้ำตกปู่ตา น้ำตกปู่ตาเจ็ดแปดนะคะ
น้ำตกเจ็ดแปด
ค่ะเพิ่งได้มามื้อนี้เนาะค่ะ ผู้ใดอยากไปเสี่ยงก็ลองเบิ่งค่ะ แม่ครูไปจุดธูปมื้อนั้นไปงานพิธีค่ะ ปู่ก็เลยเลือกให้นะคะ เป็น เป็นให้ว่าเป็นถุงพู้นล่ะ ปู่ว่าเบิ่งสิเอาให้เจ้าของบ้านว่าซั้นว่า เจ้าของบ้านเพิ่นทางขอนแก่นก็ได้
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้หลายเนาะผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
เพิ่นก็หยิบจับได้ผู้ละใบสองใบ ค่ะหนึ่งหนึ่งว่าซั่นสองหนึ่งหนึ่งค่ะสองหนึ่งหนึ่งแต่ว่าไปถามเด็กน้อย เด็กน้อยผู้ชายดอก อายุวันสองสามปีนึงติ
ค่ะ
เห็นตัวใดอันเห็นตัวใดเห็นสองหนึ่งเจ็ดว่าซั่นหนึ่งเจ็ดมันเป็นอะไร
สองหนึ่งเจ็ดได้บอกเมื่อวาน <laughs>
เออหมู่บ้านของแม่ครูออกออกมือแม่นนะคะวันที่หนึ่งหนึ่งแต่ว่าก็คือว่าล่ะเนาะค่ะปู่ก็บ่เว้าถึงก็เพียงแต่ว่าแม่ครูมาเว้าสู่
แม่นค่ะ
เอฟ ซี ฟังนะคะว่าแม่ครูไปจุดธูปก็แล้วแต่ดวงเนาะค่ะอันนี้ก็ถือว่าดวงสิ้นก็คือกันหมดเนาะค่ะบ่ต้องย่อท้อบ่ต้องน้อยใจในหอเราคือกันค่ะก็ได้ก็บ่บ่สมเนาะค่ะได้
ค่ะ แม่น
ครับผม
ได้อยู่แต่ว่าบ่ได้ตัวมักมันก็เลยเป็นตัวกันน่ะค่ะมันก็เลยบ่ได้ทุนได้รอนผู้ลางคนก็ได้ทุนซื่อๆ <laughs> ค่ะก็เลยบ่มีกำไรค่ะบ่แม่นว่าได้แต่ทางหอทางอื่นบ่ได้คือบ่ได้ยินเว้าให้ฟังก็แม่ครูเว้าออกคลิปอยู่เพราะว่ามันบ่แม่นตัวเน้นเราก็บ่ได้มัก
ค่ะ แม่นค่ะ
แต่ว่าสำหรับเลขที่แม่ครูคำนวณก็มีสามกับแปดแม่นบ่ยิ้ม
ครับผม
ค่ะมันก็เข้าสามห้าห้าสามเนาะค่ะ
ครับครับก็เข้าบนครับผม
ก็นี่ล่ะนี่ล่ะบางเทื่อบางทีมันก็ผู้ลางคนเพิ่นฟังชัดเจนห่าเที่ยเพิ่นก็ปู่ให้ทิปแม่ครูติร้อยสิบเจ็ดจั่งซี้
ครับ ร้อยสิบเจ็ด
ก็หนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็หยิบลอตเตอรี่ให้ให้
ให้คะแนนแม่ครู
เออให้แตงโมอีกหนึ่งหนึ่งเจ็ดบ่
เดือนสิงหา ค่ะเดือนสิงหา
เนี่ยผู้ลางคนเพิ่นก็เขียนไว้เขียนไว้หลายคนอยู่เนาะค่ะค่ะเดือนสิงหาเด้อยิ้มอย่าไปเขียนเดือนผิด
ครับ
เดือนก
ประกาศ
อีกเด้อ
รกฎาคือเก่าอยู่
ประกาศบ่ประกาศอย่างดี <laughs> ต้องประกาศสิงหาอยู่
เดี๋ยวอย่ากรกฎาอย่างดีเด้อประกาศสิงหาแต่ว่าลงกรกฎา
ลงหน้าลงหลังก็ยิ้ม
เออนี่ล่ะทำงานปั๊บๆเป๋อๆนี่ล่ะทีมงานก็ได้
ไอ้เยี่ยมไอ้เยี่ยม ข่อยผิดก่อนเจ้าแล้ว
<laughs>
ไอ้วันก็หัวตัดขาออกเลยนี่ล่ะแต่วันที่แต่ละบ่เป็นตาว่าดอกเพราะว่าแม้แต่เขียนวันที่ยังผิดเขียนเดือนยังผิดเนาะค่ะเนาะ
บักสิบเอ็ดเฮ็ดเส้น <laughs>
<laughs> สิบเอ็ดเฮ็ดเส้นสามห้าก็เฮ็ดเส้นแม่นบ่
ครับ ครับสหายเส้น
พากันไปซื้อสามศูนย์พู้น
มื้อนั้นปู่หยิบให้ไอ้เยี่ยมปู่เหมา
เออสามศูนย์ สามศูนย์กับสิบ <chuckles>
จำได้บ่คะหมู่ปู่เหมาลอตเตอรี่ให้วัน
<laughs>
ตั้งแต่ศูนย์ศูนย์
เออไอ้วันได้อะ
ตั้งแต่ศูนย์ศูนย์จนฮอด
แล้วดึง
<laughs> ถึงเสยได้หกศูนย์หนึ่งแล้วก็ได้หนึ่งหนึ่งค่ะ
ไอ้วันได้แบบฟลุก
ได้สี่ใบ
<chuckles> เลยครับ
ๆเอออีอีนั่นก็ก้อยที่ดึงลวดเลย
<laughs> ดึงรวดค่ะตั้งแต่ศูนย์ศูนย์จนฮอดนี่ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันมีไผมาขายเนาะค่ะคันมีผู้มาขายก็สิได้เอิ้นเพิ่นขึ้นมาให้
อ่ะ <laughs> ได้สี่ใบเลยค่ะปู่หยิบให้มื้อ
มีแต่เอฟซีเพิ่นรอนะคะเพิ่นมาหาปู่ค่ะหาจั่งใดรอฟังเนาะค่ะฟังปู่สิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับผม
เอาแก้ตัวใหม่เฮ็ดใหม่เนาะค่ะบุญก็เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะ <laughs> ทำบุญเหมือนเดิมค่ะจ้ะ
ครับ <chuckles> ก็ดีใจครับผู้มีโชคมื้อวานนี้ครับอ่า
<laughs> ค่ะแม่น
ครับ กับอ้อมมื้อวานนี้
แม่นเพิ่นทักมาหลายอยู่เดะ
รถแดงเนาะเยี่ยม
ครับ อา
รถแดงสามตัว
โอ๊ยรถแดงก็ออกมาคักมาแหน่ค่ะ
ครับ ครับ ว่า
มาแต่เช้าแล้วมื้อนี้
อืม
อืมมื้อนี้มาแต่เช้าแล้ว
<chuckles> ครับ
มื้อนี้ก็มาแต่เช้า
มื้อนี้ แม่ครูลงให้อยู่ดอก
สามตัว
สาม
เอออ้าวฮัลโหลฮัลโหล
อืม
ฮัลโหลอืมฮัลโหลขณะนี้อืมมีคนบาดเจ็บด่วนอืมโทรอะไรบ่คือโทรหกหกแปดบ่
หนึ่งหกหกเก้าครับ
หกหกแปดบ่คือ
หกแปด
ฮัลโหลฮัลโหลหกหกแปดหน่วยจู่โจมพิเศษเออหกหกแปดเอิ่ม
ครับปู่
เออจู่โจมพิเศษเอิ่ม
จู่โจมพิเศษติปู่
เออมันบ่ไม่ธรรมดาเด้อบ่มีใครได้เงินเด้อเบิ่ง
ครับปู่ หกหกแปดนะครับปู่
เออ โอ้
จู่โจมพิเศษ
เออหน่วยจู่โจมพิเศษหกหกแปดมาด่วนหกหกแปดมาด่วนอืมจัดเร็วๆเร็วเร็วๆมันคือขึ้นรถมาทันยืมเร็วๆหกหกแปด
จัด
ครับปู่
เร็วๆยืมเออคิวแรกแล้วยืมคิวแรกแล้วยืม
ครับ ครับ
บ่ตายบ่จือเนาะอืม
อืม
ตายมันบ่จือแบบนี้บ่เคยเอออืม
ครับปู
บ่เคยเออก็คือขึ้นความบัวเบิ่งช่องดูนั่นน่ะ
ขึ้นแล้วปูขึ้นแล้ว
รับแล้ว
เออหนึ่งหกหกแปดหนึ่งหกหกแปด
หนึ่งหกบ่ปู่
อืม
เขียนหนึ่ง
บ่เขียนหนึ่งจักคนติปู่
เออหนึ่งหกหกแปดไม่ใช่หนึ่งหกหกเก้านะ
ครับ
เนี่ย
เออหน่วยกู้โจมพิเศษ
หนึ่งหกหกแปดค่ะ
หน่วยจู่โจม
เออ หนึ่งหกหกแปดเริ่ม
ครับปู่
จ้าปู
จัดเร็วจัดด่วนจัดเต็มเร็วๆผู้ใดนั่นผู้ใดนั่นขึ้นรถนะเสียใจตกรถแน่
นะ ไปครับ
เอกนั่งมอละปู
เพราะว่าบาดเจ็บนานแล้ว
เอกนั่ง
ถือผ้าขึ้นรถมาคือค่อยหายใจได้ทันชื่อว่ากันว่าอืมตายกูเห็นไงน้องเงินในบัญชีกูให้มันตายก่อนตายตายเธอตายเธอตายเร็วๆโอ้ยกูโอ้มาผมมาเกินแล้วว่าไอ้ยังกระดาษลูกเบ้าเล่นก็บ่ได้คือคุณมือคุณเว้นเรื่องเบ้าเงินเป็นเงินเป็นทองหัวเรื่องเรื่อง
ก็เลยงง
วาจาปู่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
แล้วเป็นหายเป็นหื้นเอออีพ่อกับว่าจากข้าคือกับผู้ร้องนี่ที่มันเก็บหายพอว่าค่ะคือพวกคือเกินเว้ยว่าค่ะอืมแต่ว่าอย่างนี้อีพ่อบอกกับอดบ่ได้คือเก่าว่าท่านเรื่อง
ครับปู่
เออเมื่อก็ตามหัวมันเขารู้เรากูบ่อึดดอกว่าค่ะมุ่งพ่อกูก็มือว่าค่ะว่าทำหมดแค่นี้กูไปคุ้มอีแม่กูไปขายคือก็ได้กูว่าว่าค่ะอืมกูบ่ได้ขึ้นยากป่านนี้เด้อเออกูหมดจากก่อท่อหม้อกูมาอยู่บ้านบ้านนอกคอกหน้ากูก็ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ได้เรื่องนะว่าค่ะอืมกูก็ทำความดีอีแม่กูก็ถึงอีแม่กูก็แบ่งขายหมูให้เออกูก็ได้แค่หนูเรื่องว่าเรื่องเรื่อง
ดีมาแรง
ครับปู่
อืม เออจัดไปแล้วจัดเต็มแล้วก็จัดด่วนเนาะเออใครบาดเจ็บหนักนะลูกนะจำไว้รีบขึ้นรถหนึ่งหกหกแปดด่วนขณะนี้เขาจอดรถรอแล้ว มือจักขั้นนะยืม มือสองขั้น
นะ สองขั้นติปู่
มือสองขั้นด่วนๆก็เนี่ยอืมมือสองขั้นอืม เออนั่นแหละผู้ใดห้อมตายกับเฝ้าขึ้นไปอืม แต่ว่าชุ่มไรก็หายใจ
มีทางนี้กับทางนี้
เงาได้ก็จะเฝ้าคืนจะไปแง่เขาอืม
ไปเยี่ยม มีทางนี้กับทางนี้
จะไปแง่เขาอืม สองขั้นเท่านั้นนะ อืม สงสัยบอกเสียอีกนะนะผู้ปากเก็บงัด กำลังขึ้นก้อนมูอยู่
คือกันหมู่แล้ว
กูพ่อว่าก้อนมือกูจ้องยังเดียว กูเตรียมตัวเสมอว่าแค่บอกเสียอีก กูบ่ให้คิดพลาดว่าแค่ ว่าจะได้กระจาบกูก้าวขึ้นข้อมู น้องยืมเนาะ
ไปก่อนหมู่
ครับปู่
เอายืมมันยกยกยงยออยู่เลยยืม
แล้ว อยู่เลยกัน
แล้วคือขึ้นบ่ขึ้นก็กู
อายไป
ขึ้นได้บ่ขึ้นได้
ก็บ่ปานใดนี่แหละ
อายไปน้ำแนวสัน
เออกูก็บ่ปานใดหรอกเด้อเออกูก็เป็นบางข้างบางข้าวอยู่นี่ไม่ได้นั่นคือ เออย้ำแล้วกูก็หัวชักชวนย้ำแบบ ก็บ่ไหวนี่แหละบอกเชื่อว่าแค่เออฮักกูขึ้นผาดแค่ได้ว่ากูก็บ่ชัก มันบ้าอยู่แล้วนี่ก็อย่างเนาะเออเนาะ
ครับปู่
เออเอาอีกแล้วหกหกแปดกูไปนี่หัวชักอีกแล้วว่าแค่
แบบ
เยี่ยมเยี่ยม
แบบ
ครับ
กันหัวชักว่าเยี่ยม
ย่านหัวสัก
นี่แหละคือมันเป็นจังคืออะไรเยี่ยม
ครับ
อืมมันมีความเสี่ยงก็เรื่อง
ครับปู่
เมื่อจะขึ้นรถโรงพยาบาลคือกัน ก้าวผ่านก้าวเหยียบหัวชักทวนได้เรื่อง
ครับปู่
อืมคือคือทุกอย่างมันบ่จีรังและยังยื่นหรอกเรื่องเลย
ครับ
เออความแน่นอนก็คือความบ่แน่นอนนั่นแหละ แต่จังสันคนเขาบ่ตายหรอกเกิดได้ว่าถือว่าตายก็ยังตายเรื่อง
ครับปู่
รักษากินยาจังได้ก็บ่เข้าได้ยืมหันมันห้องที่ตายนั่นน่ะ
ครับ
เออบัดเทื่อแรกก็เป็นคนดีๆอยู่นั่นแหละขัดปวดหัวเข่าก็ยันจะฮอกตายเลย ไปหาหวานหายามากินพุ่นได้เริ่ม
ครับปู่
ขั้นกินบ่เช่าไปหาหมอเป่าพุ่นน่ะเริ่ม
ครับ
มาหาพ่อพุ่นน่ะอืมพ่อเป่าให้ได้เขาชอบปวดหัวว่าค่ะ เออพ่อก็เรียกว่าชิบเกิดนั่นแหล้วว่าฉันเช่าปวดทั้งที่มาเริ่มบอกว่า
สิบเจ็ด <chuckles>
คือปวดหัวจะมือก้อนอย่างไรเริ่ม
ครับปู่
ไฟแน่ขึ้นแล้วปู
พ่อกระเป๋าเพียงชิบเกิดมาก็คือแล้วเช่าเขาหมองมาเริ่มปวดหัวอยู่นั่น
ครับ
โอ้ยาเพิ่งถือเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
โอ้งวนมีความปวดร้ายเรื่อง
หลายแล้วครับ
ช่วงแค่จะมาให้พอเป่าหรืออะไรเรื่อง
เป่าให้ยิ้มแล้วนะ
ครับ
เป่าแค่วันที่สิบหกมาเรื่อง
ปู
ครับปู่
เครื่องมาคือเป่าออกชุ่มไก่ไก่
<chuckles>
ชุ่มไก่เขาก็มือหักคารถมากเรื่อง
ครับ
จะให้เป่าไปตามสายลมเนาะ
ครับปู่
แต่สำหรับผู้ไกลๆที่น่าจะว่าว่าผู้ขาเนี่ยเป่าประงูค่ะอืม
เฮ้ย
ไม่เป็นไรอีนางแตงโมเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวจัดให้เอารับขันก่อนนะลูกนะเออ มันคือได้บ่เสียก็ตามฉัน คือความที่เคยว่าไว้ก็คือพอฉันได้ใจว่าว่าจ้ะอืมฉันได้ใจว่าเห็นว่าเรื่องเห็นว่าเรื่อง
ครับ
เออไม่จะถูกหรือไม่ถูกก็ช่างร่วมบุญมาเหมือนเดิมเนาะเรื่องเนาะ
คือเก่าล่ะครับปู่
เออนี่ละคนใจบุญคุณค่าคือว่าเอออืมมันบ่เกี่ยวกันหรอกอืมคนจะทำบุญมานะ เออกูว่าเอากับเงินการพนันว่าท่านว่านะ เออ เฮ็ดบุญกูว่าเอาเงินการพนันเฮ็ดพ่อบ่ได้คนอื่นการพนันพ่อให้คนอื่นเลือกคือคือเด้อ
ครับปู่
เออเรียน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 เขาเอิ้นว่าหวยรัฐบาลไทยไหมเรื่อง
ครับ
ใครมันผิดกฎหมายเขาถึงมาว่างแบกขายคือไง
ครับปู่
มาว่ามันการพนันยื้อไปถามใครไปถามหมดเด้อ
ครับ
เขาเขียนว่าหวยรัฐบาลไทยยื้อล่ะ
ครับปู่
ใครมันผิดกฎหมายพ่อถือว่าขึ้นไง
<chuckles>
แม่ว่าเรื่อง
ครับปู่
กันถ้ากับจับรัฐบาลคุณตัว
<chuckles>
ถึงมาจับพ่อได้เกินไหนพ่อเป็นคนพูดเฉยๆไม่มีหลักฐานนะเนาะอืมเนาะอืมได้ก็คือก็คือก็เงินอยู่ตั้งแต่ของ
ครับปู่
มันยากมันค่าก็คือก็กระตุ้ม ว่าเรื่อง
ครับ
นางรำไพนางสุมาลีนางจินดาโพนางทวิวันนางฉลองบกน้อยนายลือพงษ์ นางสุธามาศนางมูลนางกฤษนางอรอนุรัตน์อนุรัตน์นางพรประเสริฐนางสำราญนางพึกขมัยนางดารานางสุภรักษ์เดี๋ยวเรื่องไปคือบัตร นายมนัสนางสุนันนางเพ็ญประภาเออพออารมณ์หรืออ่านคือหายเนาะวันนี้เราบอกคือ